อีกทีนึงเนี่ยย้ำคิดย้ำทำนะทำ Common Size เพื่ออยากรู้ โครงสร้างทำเทรนด์อยากรู้อะไรนะ
การเจริญเติบโต
นี่ไงคำที่3เนี่ยก็คือเรื่อง Fund Flow นะ Fund Flow เนี่ยจริงๆแล้วถ้าสังเกตก็คือว่าถ้าใครอ่านงบกระแสเงินสดเป็นเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนทีหลังเนี่ยนะครับเราสามารถข้ามข้อที่3นี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราไปสังเกตเมื่อกี้ บางครั้งเนี่ยการดูงบกระแสเงินสดมันก็ยากเหมือนกันเพราะอะไรครับไอ้3ก้อนที่ผมว่าเนี่ยใช่ไหมกระแสเงินสดจากการดำเนินงานจากการลงทุนจากการจัดหาเงินทุนเนี่ย3ก้อนนั้นน่ะบางทีเราก็ดูแล้วก็งงๆใช่ไหมฮะถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็ทำแบบที่ผมเสนอแนะนี้ได้ว่าให้ไปหยิบรายการในงบกระแสเงินสดมานะแล้วจัดใหม่ถ้าพวกไหลเข้าให้เรียกว่าเป็นแหล่งที่มาถ้าไหลออกเรียกว่าแหล่งใช้ไปอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าบริษัทเนี่ยมีเงินไหลเข้าจากเรื่องอะไร ไหลออกจากเรื่องอะไรจะจัดเป็น3กลุ่มหรือ2กลุ่มก็ได้อย่างเช่นผมบอกว่าผมจัดเป็น2กลุ่มเองไหลเข้ามี2อย่างคือจากการดำเนินงาน แล้วอีกที่เหลือผมเรียกว่าจากแหล่งอื่นยิ่งแหล่งอื่นก็คือมีอีก2แหล่งใช่ไหมจากการลงทุนและจัดหาเงินทุนขณะเดียวกันไอ้ฝั่งขวามือที่ผมทำไว้ก็คือเงินไหลออกผมก็ต้องอยากรู้ว่าไหลออกเป็นเรื่องอะไรมั่งไหลออกไปในการดำเนินงานแล้วก็ไหลออกด้วยเหตุอื่นๆซึ่งอาจจะมาจากการลงทุนหรือการจัดหาเงินทุนงบกระแสเงินสดเนี่ยนะครับ keyword คือคำว่าพฤติกรรมเรามี keyword คำว่าโครงสร้างการเจริญเติบโตใช่ไหมมีคำว่าพฤติกรรมซึ่งเป็นพฤติกรรมบอกว่าเอาเงินไปจากไหนใช้ไปยังไงเหมาะสมไหมเนี่ยที่ต้องไปวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นการอ่านงบการเงินเนี่ยพอเราเริ่มขมวดเข้ามาใช่ไหมเราจะเริ่มเห็นว่าหุ่นเราอยากเห็นความแข็งแรงเราอยากเห็นพฤติกรรมเราอยากเห็นโครงสร้างเราอยากเห็นการเติบโตเห็นไหมพอเราพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันเริ่มทำให้เราเห็นว่าเนี่ยเป็นจุดที่เราจะเจาะบริษัทนั้นออกมาชำแหละบริษัทนั้นในการลงทุนคราวนี้มาถึงเครื่องมือสุดท้ายเรียกว่า ratio analysis นะครับ ทีนี้รายการทางบัญชีที่เราเห็นในงบเนี่ย แต่ละบรรทัดของงบดุลงบกำไรขาดทุนหรือแม้แต่งบกระแสเงินสดเนี่ย มันมีความมหัศจรรย์อย่างนี้คำว่า ratio ก็คืออัตราส่วนอัตราส่วนสมมติเราไปหยิบรายการอะไรบางอย่างรายการบัญชี A แล้วก็รายการบัญชี B จับมาหารกันปุ๊บเฮ้ยมันบอกอะไรบางอย่างได้มันแปลกมากเลยนะครับพอมันบอกบางอย่างได้เนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ย วิจารณ์บริษัทเพิ่มเติมได้อีกเช่นอัตราส่วนบางอย่างอยู่ในกลุ่มเนี่ยผมอยากให้ความรู้พื้นฐานไปนะ มีอยู่4กลุ่ม จะทำให้คุณพูดถึงบริษัทเนี่ยเป็นเรื่องๆได้เลย กลุ่มที่ 1เขาเรียกว่าอัตราส่วนสภาพคล่อง กลุ่มที่ 2เขาเรียกว่าอัตราส่วนวัดความสามารถในการบริหารสินทรัพย์เห็นไหมคุณอยากเริ่มพูดบริษัทนี้เป็นเรื่องๆได้ อัตราส่วนกลุ่มที่ 3 ก็คือภาระหนี้สิน ถ้าสูงเกินไปไม่ดี กลุ่มที่ 4 วัดความสามารถในการทำกำไรเห็นไหมกำไรสูงดีไหมดีไหมคุณแพร ดีไหมคุณแต้วกำไรสูงคนก็ต้องชอบไงคือตอนนี้คุณจำเป็นต้องเป็นนักลงทุนที่มีความรู้ไม่ใช่แบบไม่รู้เขาจะบอกว่าหุ้นนี้ดียังไงเนี่ยไม่ได้ อันนี้คือต้องบอกแบบนี้ ย้ำอีกทีเนี่ยย้ำคิดย้ำทำนะ เครื่องมือตั้งแต่ที่ผมสอนมาเนี่ย1 Common Size บอกโครงสร้าง อันที่2เทรน บอก การเติบโต 3 Fund Flow บอกพฤติกรรมใช่ไหม4 Ratio อันนี้บอกเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเจาะบริษัทเป็นด้านๆแล้วเช่นด้านสภาพคล่อง ด้านความสามารถในการบริหารสินทรัพย์ ด้านภาระหนี้สิน แล้วก็ด้านความสามารถในการทำกำไรใช่ไหม เราเจาะลึกเรื่อง ratio กันต่อทีนี้เนื่องจากมันหลายหลาย ratio บางคนก็เห็นสูตรแล้วก็ปวดหัวนะค่อยๆฟังผมนะครับ จริงๆอัตราส่วนนะคุณหยิบรายการมาหารกันคุณได้ อัตราส่วนเต็มไปหมดเลยนะ แต่เพื่อให้ความรู้พื้นฐานตอนระดับต้นเนี่ยนะครับสิ่งที่อยากให้คือว่า ถ้าเราอยากวัดสภาพคล่องนะครับในสไลด์หน้า 17 นะ เราอยากวัดสภาพคล่องเราทำไงดี อัตราส่วนที่1เนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า current ratio ลองดูสูตรนะ เขาหยิบสินทรัพย์หมุนเวียนมาหารด้วยหนี้สินหมุนเวียนลองถึงภาพสินทรัพย์หมุนเวียนก็อยู่ฝั่งสินทรัพย์ใช่ไหมหนี้สินก็อยู่ฝั่งหนี้สิน จับพวกหมุนเวียนมาหารกันหุ้ยแปลกนะหารเสร็จบอกสภาพคล่องได้นี่เห็นไหมสภาพคล่องในความหมายของอัตราส่วนที่ 1 แปลว่าอะไร current ratio สภาพคล่องในที่นี้คือบริษัทไหนก็ตาม ถ้ามีหนี้สินหมุนเวียนคือพวกหนี้ระยะสั้นใช่ไหม หนี้หมุนเวียนที่เป็นตัวส่วนเป็นหนี้ระยะสั้นถูกไหมครับ ถ้าเกิดบริษัทเป็นอะไรไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยคุณ เจ้าหนี้ระยะสั้นเขาถามเขาต้องมาทวงเงิน เจ้าหนี้การค้ามั่ง เจ้าหนี้ OD มั่งอะไรเงี้ยคุณต้องมีเงินจ่ายเขา คุณจะไปเอามาจากไหนครับ เงินที่คุณจ่ายเขา คุณจะไปเอาโรงงานมาสินทรัพย์ถาวรกว่าจะขายได้นานมากเลยถูกไหมก็ต้องไปหยิบพวกสินทรัพย์หมุนเวียนด้วยกัน เช่น ไปหยิบเงินสดเงินฝากมาคืนเขาก่อน เพราะฉะนั้นอัตราส่วนในฝันลองนึกถึงภาพสมมุติว่าอัตราส่วนนี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าตัวเศษสินทรัพย์หมุนเวียนเป็น 10 ล้านใช่ไหม หนี้สินหมุนเวียนก็ 10 ล้านเหมือนกัน 10 หาร 10 ได้เท่าไหร่ได้1ใช่ไหม ratio เนี่ยผมจะแนะนำคุณอย่างนี้นะครับ เมื่อหารเสร็จตัวส่วนจะมีค่าเป็น 1 เสมอ เช่น 10 หาร 10 ก็เป็น 1 ต่อ 1 ถูกไหมแต่เขาไม่เขียน 1 ข้างล่างเขาเขียน 1 ตัวเศษอย่างเดียวถูกไหมลองเอาใหม่สมมุติว่าตัวเศษสินทรัพย์หมุนเวียนเป็น 20หนี้สินหมุนเวียนเป็น 10 ล้าน 20 หาร 10 เป็นไงฮะ2 ต่อ 1เนี่ยคุณต้องพูดอย่างนี้ เวลาหารเสร็จเนี่ย สมมุติ อัตราส่วนของบริษัทนี้คำนวณมาได้เป็น2 ต่อ 1 2 ต่อ 1 ก็แปลว่าอะไรตรงบน 20 ข้างล่างเป็น 10 ใช่ไหม แต่แล้วผมถามคุณนะตัวเศษ 20 จ่าย 10 ข้างล่างได้ไหม ตัวเศษ 20 ข้างล่างควรจะจ่าย 10 ได้ถูกไหมแสดงว่าบริษัทที่มีตัวเศษมากๆจนเกินกว่า1อ่ะหารแล้วมากกว่า1 ต่อ 1 เช่น2 ต่อ 1เนี่ยนะก็แสดงว่าตัวเศษจ่ายตัวส่วนได้บริษัทนี้จึงถือว่าปลอดภัยเรื่องสภาพคล่องอีกทีหนึ่งนะย้ำอีกทีหนึ่ง ratio นี้คือ current ratio เอาไว้วัดสภาพคล่องสภาพคล่องในที่นี้คือความสามารถที่จะจ่ายหนี้สินหมุนเวียนหรือเจ้าหนี้ระยะสั้นได้เพราะฉะนั้นถ้าอัตราส่วนนี้มากกว่า1เท่าแปลว่าจ่ายได้1เท่าคือจ่ายได้พอดีถูกไหม10 หาร 10ตัวเศษจ่ายตัวส่วนได้พอดีเราอยากเห็นยังไงเราก็ต้องอยากเห็นมากกว่า1อีกนะถูกไหมบางคนก็สร้างอย่างนี้อีกไปไกลกว่านั้นอีกบอกว่าเนี่ยบางคนคุณดูสูตรตัวที่2นะเขาเรียก quick ratio quick แบบเร็วๆเนี่ยคือเหมือนว่าอยากจะดูแบบเร็วๆเลย ทำไงครับคุณดูสูตรนะ สังเกตไหมสูตรนี้มันคล้ายๆกันเลยนะ สินทรัพย์หมุนเวียนเพียงแต่ว่าหยิบสินค้าคงเหลือซึ่งเป็น ตัวย่อยอยู่ในสินทรัพย์หมุนเวียนอีกทีหนึ่งจำได้ไหมเงินสดลูกหนี้สินค้าใช่ไหมหักสินค้าออกไปสินค้าคงเหลือแล้วก็หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนใช่ไหมสมมุติเกิดผมจะต้องคืนเจ้าหนี้ระยะสั้นเนี่ยตัวส่วนเนี่ยเสร็จแล้วไงครับตัวเศษเผอิญมัน โอ้โหสินค้ากว่าจะขายได้อะกว่าจะเก็บเป็นเงินได้เอางี้เอาแบบเร็วๆเลยก็คือว่าหักสินค้าออกไปมันจะเหลืออะไรเป็นหลักเงินสดกับลูกหนี้ ลูกหนี้นี่แค่ไปตามเก็บเงินก็ได้เงินสดเข้ามาแล้วถูกไหมแล้วค่อยเอาตัวนี้ไปคืนหนี้สินหมุนเวียนข้างล่าง เพราะฉะนั้นอัตราส่วนในฝันมันก็เหมือน current ratio แหละคืออยากเห็นมากกว่า1อัตราส่วนในฝันเนี่ยใช่ไหมยิ่งมากก็ยิ่งมีสภาพคล่องใช่ไหมครับนั้นในฝันก็อยากให้มีค่ามากกว่า1แต่ทีนี้บางทีเราจะไปคาดหวังว่ามันจะต้องมากกว่า1ตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้เราต้องเข้าใจลักษณะกิจการอีกอันนี้ต้องมาวิเคราะห์เชิงคุณภาพประกอบเช่นบางธุรกิจเนี่ยลองนึกถึงภาพเกิดเป็นธุรกิจที่ต้องสต็อกของไว้เยอะๆเช่นบางกรณีนะสมัยก่อนสินค้าพวกเกษตรเนี้ยออกเป็นฤดูกาลนึกออกไหมแต่แล้วสมมติว่าเกิดออกมาเดือนธันวาเกิดปิดงบการเงินพอดีพอจับมาคำนวณ ratio นี้อัตราส่วนต่ำกว่า1เนี้ยคุณก็อย่าไปตกใจก่อนคุณต้องไปเทียบกับอะไรเทียบกับอดีตบ้างเทียบกับคู่แข่งบ้างถ้ามันต่ำกว่า1ก็อย่าเพิ่งไปบอกนะครับอันนี้เอาหลักการใหญ่ก่อนเฉยๆหลักการใหญ่คือเราอยากให้จ่ายหนี้สินหมุนเวียนที่เป็นตัวส่วนได้ไหน current ratio คำนวณไงนะเนี่ยย้ำคิดย้ำทำอีกแล้ว
สิน
ทรัพย์หมุนเวียนหารด้วย
ทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน
นั่นแหละแล้ว quick ratio ล่ะ
สินทรัพย์หมุนเวียนลบสินค้าคงเหลือหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน
แค่นี้ ถูกต้อง ทีนี้ปัญหาก็มีอีกบอกว่าโอเคนี่เหมือนกับบอกสภาพคล่องได้ละแต่ว่าคุณสังเกต ratio ถัดมานะ เราเรียกว่าจำนวนวันหมุนเวียนของลูกหนี้การค้านะครับสูตรเนี่ยคุณไปดูตามหนังสืออาจจะต่างจากผมนิดหน่อยก็มีนะแต่ว่าผมอยากสอนหลักการเฉยๆก่อนนะครับสูตรคุณดูนะเขาเมื่อไหร่ก็ตามคุณหยิบลูกหนี้จากงบดุลมาใช่ไหมหารด้วยยอดขายเมื่อไหร่เอาลูกหนี้มาหารด้วยขายลูกหนี้มาจากงบดุลถูกไหมครับขายมาจากงบกำไรขาดทุนจับหารกันลบคูณด้วย 360 บางคนก็ใช้ 365 บางคนใช้ลูกหนี้เฉลี่ย บางคนใช้ขายเชื่ออันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าจำพื้นฐานไปก่อน พอคูณ 360 ปุ๊บมันจะออกมาเป็นวัน เราเรียกว่าจำนวนวันหมุนเวียนของลูกหนี้ แปลว่าอะไรฮะ ผมใช้เวลาขายของที่แบบเอาของไปแล้วผมบันทึกคุณเป็นลูกหนี้กี่วันผมถึงเก็บเงินคุณได้ อันนี้เขาเรียกจำนวนวันหมุนเวียนของลูกหนี้ถามคุณคุณอยากเห็นจำนวนวันหมุนเวียนของลูกหนี้มากๆหรือน้อยๆคุณตอบด้วย
น้อย
common sense เนี่ยน้อยๆแปลว่าอุ้ยขายไปแป๊บเดียวเก็บเงินได้ละ
น้อยน้อย
ถ้าน้อยๆก็แปลว่าคล่องตัวไงคล่องตัวไงขายของเดี๋ยวได้เงินแล้วเดี๋ยวได้เงินแล้วเพราะฉะนั้นการดูความคล่องตัวไม่สภาพคล่องไม่ได้ดูเฉพาะจ่ายหนี้ระยะสั้นเฉยๆได้ ต้องดูว่าสินทรัพย์มันหมุนเวียนได้ดี อีกอันนึงปรากฏว่าเขาไปหยิบงี้เขาเรียกจำนวนวันหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือนะฮะเขาหยิบอะไรครับเขาหยิบ
หา
สินค้าคงเหลือมาตั้งจากงบกำไรงบดุลนะใช่ไหมหารด้วยต้นทุนขายจากงบอะไรนะต้นทุนขายงบกำไรขาดทุนจับหารกันแล้วคูณด้วย360ปุ๊บออกมาเป็นจำนวนวันหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือจำนวนวันนี้แปลว่าอะไรครับผมผลิตจากโรงงานปุ๊บหรือไปซื้อมาแล้วเข้าโกดังเนี่ยมันค้างอยู่ในโกดังกี่วันกว่าจะขายออกไปได้เป็นลูกหนี้คุณอยากเห็นจำนวนวันนี้มากๆหรือน้อยๆครับ
หาร น้อยน้อย
น้อยๆนี่ไงตอบด้วยความรู้สึกยังได้เลยถูกไหมจริงๆคำสุดท้ายที่เราต้องการคืออะไรนะเราบอกว่าสภาพคล่องดีไหมจริงๆคำสุดท้ายอย่างสภาพคล่องเนี่ยจริงๆเราอยากบอกว่าเนี่ยถ้าคนที่เรียนอันเนี้ยกว่าคุณจะตอบว่าสภาพคล่องดี เนี่ยบริษัทเนี่ยผมพอใจสภาพคล่องของคุณมากเลยเพชรช็อปผมก็จะดูไงว่าสภาพคล่องผมต้องทำ4ตัวผมต้องดูทั้ง4ตัวแล้วผมค่อยประเมินรวมว่าอ๋อสภาพคล่องของเพชรช็อปของคุณนะดีเพราะแบบนี้เนี่ยผมต้องทำ4 ratio นี้เพราะฉะนั้นลองนึกถึงถ้ามุติอาจารย์หลักการก็คือว่า current ratio กับ quick ratio เนี่ยยิ่งมากยิ่งดีถูกไหมยิ่งมากกว่า1ยิ่งดีแต่เอาลูกหนี้กับสินค้ามาดูจำนวนวันเนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดีแต่จริงๆลองนึกถึงภาพทำไมถ้าผมเอาไปสัมพันธ์กับ ratio แรกนะสินทรัพย์หมุนเวียนหารหนี้สินหมุนเวียนเนี่ย เมื่อกี้ผมเล่าให้คุณฟังว่าสมมุติว่าตัวเศษ20ล้านตัวส่วน10ล้านคำนวณออกมาเป็น2ต่อ1ใช่ไหม2ต่อ1ใช่ไหมผมถามหน่อยคุณก็บอกนี่ไงอาจารย์ดีผมถามหน่อยคุณแน่ใจหรือว่า20ล้านที่เป็นตัวเศษของคุณเนี่ยดีจริง เรารู้ได้ไงอะว่าบริษัทเนี่ยมีฝีมือในการบริหารสินทรัพย์สมมติบริษัทเนี่ยมียอดขาย600ล้านมีสินทรัพย์ถาวรอยู่200ล้านใช่ไหม600หาร200อ๋อเป็น3ต่อ1